野花也怕盛开。
เมื่อกี้ได้ยินแฟนคุณพูดว่าจะให้คุณซื้อข้าวเช้าให้ เขาไม่รู้เลยว่าคุณอยู่
แชทเก่านะ
คิดถึงแฟนละสิ
ซูมได้มากสุดเท่านี้แหละ
ขอดูหน่อย ฮ่า กระต่ายน้อยของพวกเราอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่บนดวงจันทร์ดูหน่อยสิ
จู่ๆฉันก็นึกประโยคนึงขึ้นได้มันเข้ากับนายมาก
อะไรเหรอ
แต่ว่านายคือกระต่ายที่ได้เห็นดวงดาวมากที่สุด
พวกเธอดูไปนะฉันกลับก่อนละ
อ๋อ
จู่ๆฉันก็นึกประโยคนึงขึ้นได้มันเข้ากับนายมาก
อะไรเหรอ
แต่ว่านายคือกระต่ายที่ได้เห็นดวงดาวมากที่สุด ตอนนั้นนายทำฉันพูดไม่ออก นายเอาอะไรมาพูดว่าตัวเองทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง แม้ว่านายในตอนนี้จะทิ้งงานเดิมที่เคยทำมาเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้น แต่สิ่งที่นายเคยทำไว้เมื่อก่อนก็ยังอยู่ตรงนั้น แม้ฉันจะไม่รู้ว่านายทำอะไรบ้าง แต่มันมีคุณค่าแน่นอน แม้ว่าต่อไปนายจะไม่ได้ทำงานนี้แล้ว ไม่ต้องปฏิเสธสิ่งที่เคยทำไว้ อย่างน้อยเพื่ออุดมการณ์ได้เคยต่อสู้ดิ้นรน ยังดีกว่าคนที่ไม่ได้ลอง ฉันคิดว่าอย่างน้อยนี่ก็ไม่ใช่ความผิดพลาด นั่งพักดูไลฟ์สดไปแป๊บนึง เห็นมีบล็อกเกอร์คนหนึ่งตลกมากเลย นายลองนั่งดูระหว่างทางสิ
ดูบล็อกเกอร์ที่สอนเทคนิคเยอะ
บล็อกเกอร์ที่สอนเทคนิคช่วงกลางวันก็มีอยู่แล้วคนหนึ่งทั้งเก่งทั้งเทคนิคเยอะและยังเข้มงวดอีกด้วย
ๆชมเกินไปเก่งกับเทคนิคเยอะนะใช่แต่เข้มงวดนี่เปล่าซะหน่อย อยากให้เป็นแบบนั้นเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง แบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว แล้วนายถึงไหนแล้ว วันนี้ฉันอยากกินปาท่องโก๋มาก ซื้อมาฝากหน่อยได้ไหม
ไม่กลัวแคลอรี่เกินหรือไง
ฉันกินครึ่งตัวก็ได้ หรือไม่ก็กินแบบที่ตัวเล็กๆ
หวีถู ส่งข้อความเสียงหาแฟนอยู่เหรอ ไม่เข้ามาก่อนล่ะรีบร้อนอะไรขนาดนั้น
กำลังจะเข้าไป
เมื่อกี้ได้ยินแฟนคุณพูดว่าจะให้คุณซื้อข้าวเช้าให้ เขาไม่รู้เลยว่าคุณอยู่กลางทะเลทราย ต่อให้ไม่รู้ว่าอยู่ที่นี่ เรื่องคุณไปทำงานต่างเมืองก็ยังไม่รู้อีกเหรอ
แชทเก่านะ
คิดถึงแฟนละสิ
วีถู คุณโจเดี๋ยวเข้ายุทธจักรต้องการคุณด่วนสองคนที่มาเล่นไพ่ไปโทรศัพท์หาแฟนพอดี
อ๋อ
ไม่อยู่สักคนเร็วหน่อยสิเร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว
อ๋อกำลังคุยกันอยู่
เร็วหน่อยนะ
อวี๋ถู สถาปนิกดูแล